สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ ตามหา เจ้าของใหม่นะครับ ท่านที่ชื่นชอบบีฟมาสเตอร์พันธุ์แท้ นะครับหรือว่าบ้านเราเนี่ยเรียกว่าบีฟมาสเตอร์เลือดร้อยนะฮะวันนี้มีให้ชม 3 ตัว นะครับเป็นแม่ลูก 1 คู่ แล้วก็เป็นแม่ท้องว่างอีก 1 ตัวนะครับผม พิกัดวัวอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับเบอร์โทรติดต่อ ตามที่ขึ้นให้ตรงหน้าจอได้เลยวันนี้บอกได้เลยว่าสวยมากโคตรสวยพี่น้องครับต้องใช้คำว่าโคตรสวยนะฮะ แล้วก็มันเป็น บีฟมาสเตอร์แบรนด์ดังระดับโลกนะครับนั่นก็คือแบรนด์ลิซซี่นะครับผมนะฮะถ้าใครอยู่ในวงการของ บีฟมาสเตอร์ รู้จักดีแน่นอนนะครับวันนี้มีทั้งราคาแบ่งนะครับทั้งแม่ลูกนะฮะจะยกคู่แม่ลูกก็ได้จะแบ่ง แม่อย่างเดียวหรือว่าลูกอย่างเดียวก็ได้นะครับ เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไปชมตัวแรกกันเลยครับ เอาละครับพี่น้องครับมาดูตัวที่1ครับผมนะฮะ นี่คือตัวที่1นะครับ มิสลิซซี่109/638นะฮะ 109/638 โลโก้ชัดเจนเลยครับผมนะครับ เกิดเมื่อวันที่ 22 October 2019 นะครับ พ่อของเขาคือ ลิซซี่ตอนโต้ 26/96 นะฮะ ส่วนแม่ของเขาก็คือ 21-962 LH C1013688 ลิซซี่เหมือนกันพี่น้องครับลิซซี่ทั้งตระกูลลิซซี่ทั้งแถบนะครับใบเพชรเนี่ยเป็นลิซซี่ทั้งหมดเลยพี่น้องครับก็เท่ากับว่าวัวตัวนี้นำเข้ามานะครับผมนะฮะเนี่ยนะครับส่วนสูงประมาณสัก150ได้ครับ วัวเนี่ยใหญ่หนาลึกมากๆพี่น้องครับเคยมีลูกมาแล้ว1ตัวนะครับตอนนี้ลูกอายุประมาณ11เดือนนะครับลูกแยกออกไปแล้วแยกขายไปแล้วสถานะตอนนี้คือท้องว่างอยู่นะครับเป็นสัตว์ทุกรอบครับผมแต่ว่า ไม่ได้ผสมเนื่องจากว่ารักษากีบเท้าอยู่ตอนนี้กีบหายเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาขายวันนี้คือ ตัวนี้นะฮะ 600,000 บาทครับผมนะฮะราคานี้ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับราคานี้ต่อรองได้นิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ยังไม่รวมค่าขนส่งเป็นราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับถ้าท่านถูกใจสนใจนะฮะอยากจะมาดูมาชมตัวจริงยินดีครับผมวัวอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัด ระยองนะครับหรือถ้าท่านถูกใจนะฮะ อยากจะปิดได้เลยครับผมมัดจำ 30% ครับนะฮะส่วนที่เหลือจ่ายวันที่ วัวขึ้นรถนะครับพูดจาภาษาวัวรีวิววัวไม่มีเก็บเงินปลายทางเอาละครับพี่น้องดูนะฮะ นี่นะครับเต็มกล้องเต็มจอวัวเนี่ยทั้งใหญ่ทั้งหนาทั้งยาวทั้งลึกพี่น้องครับครบมากๆเลยนะฮะ ท่านเอาไปทำท้องได้เลยนะครับถ้าท้องแล้วไม่ใช่ราคานี้แน่นอนนะครับถ้าเทียบกับวัวที่ท่านนำเข้าเองนะฮะไม่ว่าท่านจะจ้างเครื่องบินไม่ว่าท่านจะฝากใครมาเนี่ย ผมว่าราคาเมืองไทยก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับราคานี้นะฮะ เอาละครับเนี่ยครับผมใหญ่มากนะครับตัวนี้ ใหญ่หนาลึกอยู่ที่นี่เลยผมอยากให้ท่านดูด้านหน้าสักนิดหนึ่งนะฮะมันเป็นมุมที่ย้อนแสงก็ต้องขออภัยนะครับ เอาตัวนี้ก่อนนะฮะ นี่ครับ นี่ฮะใบหน้าอัตลักษณ์ ครบชัดเจนนะครับใบเพชร ของแท้ของจริงแน่นอนนี่ฮะใบเพชรนอกครับผม มุมนี้อาจจะย้อนแสงนี่ฮะ ผมขึ้นให้ดูนะครับเดี๋ยวผมขึ้นค้างตรงหน้าจอให้ดูนี่ครับดูกันชัดๆดูกันให้สะใจวันนี้นะครับสายบีฟมาสเตอร์พันธุ์แท้เลือดร้อย ตัวนี้ 600,000 บาทครับผม ถัดมาพี่น้องครับเป็นคู่แม่ลูกนะฮะ เป็นคู่แม่ลูก แบรนด์ลิซซี่เหมือนกันพี่น้องครับนำเข้าเหมือนกันครับผม เดี๋ยวผมให้ดูตัวแม่ก่อนนะฮะผมไล่เรียงประวัติตัวแม่ให้ฟังก่อนแม่ก็คือมิสลิซซี่ 99/458 นะฮะตัวที่อยู่หน้ากล้องนี่นะครับ เกิดเมื่อวันที่ 13 September 2019 นะครับ มีลูกมาแล้ว2ตัวตัวที่2อยู่ด้านข้างนะครับ หล่อมากนะฮะตัวที่2นะครับ ตัวที่1เนี่ยตอนนี้รีดน้ำเชื้ออยู่ที่ SG Breeding Service นะครับของเสี่ยเก่งนะฮะ แล้วก็ พ่อของเขาคือ Lizzy Pinnacle นะครับ 992/465 นะครับ ส่วนแม่ก็จะเป็น แบรนด์ของ Lizzy เหมือนกันนะครับแม่ของตัว 99/458 เนี่ยนะฮะแม่ก็เป็นแบรนด์ลิซซี่นะครับรหัสมันยาวเหลือเกินนะฮะคงไม่ต้องอ่านให้ฟังนะครับ ดูฮะโลโก้ชัดเจนครับผมนี่ ตัวแม่นะครับสูงประมาณ150นะครับ ลูกกินนมอยู่ก็เลยดูจะ เพียวๆนิดนึงนะครับแต่ไม่ผอมเลยนะครับผมไม่มีผอมฮะดูหน้าครับผม นี่ ของแท้ของจริงแน่นอนครับนะฮะนี่คือใบเพชรนะครับเดี๋ยวผมขึ้นค้างให้ดูชัดๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวลูกนะฮะ เอาละครับมาดูตัวลูกนะฮะโอ้โหนี่ครับผม สุดยอดจริงๆนะฮะ ดูนะครับอายุ จะ5 เดือนอีกวัน2วันเนี่ยนะครับผมเป็นลูกชายของ บับบ้า507พี่น้องครับ ดูนะฮะ โอ้โหเรื่องของเม็ดสีเรื่องของกระดูกเรื่องของ ความหนา พี่น้องครับช็อกโกแลตยังไงอย่างนั้นเลยนะครับจะออกดำ dark นะครับจะออกดำดำแดงนะครับหรือไม่ ที่ ภาษาวัวเขาเรียกกันก็คือ Red Dark นะครับพี่น้องดูนะฮะ นี่ครับ นี่ขนาดในร่มนะครับ ดูครับผมสี สุดยอดจริงๆตัวนี้นะฮะกระดูกไม่ต้องห่วงครับวัวอายุ4 เดือนพี่น้องดูนะฮะเกือบ5 เดือนนะครับดูครับ น้ำล่างน้ำลึกนะฮะ ตัวนี้อย่างหนาเลยครับดูแผ่นหลังครับผม นี่ โอ้โหสุดยอดดูกล้ามเนื้อท้ายครับ เกาะลึกทีเดียวเลยนะฮะ ดูครับผม คือสุดยอดอนาคตพ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์อีกหนึ่งตัวครับนะฮะแม่ลูกคู่นี้นะครับ เปิดราคาไว้ที่ 800,000 บาทครับผมเป็นราคาทุนเลยนะครับ เนี่ยนะฮะแม่ของเขานะครับนี่ แม่ของเขาท้องว่างนะครับ ส่วนตัวลูกก็นี่ฮะเป็นลูกชายของบับบ้า507นะครับกำลังดื้อกำลังซนเลยพี่น้องวัวอายุเกือบ5 เดือนนะครับ ทีนี้ถ้าใคร สนใจนะฮะอยากจะ แยกลูกอย่างเดียว ยินดีเลยนะครับ นี่ฮะ ครับผมพี่น้องครับลูกอย่างเดียววันนี้บอกขายในราคา 200,000 บาท6 เดือนจับได้เลยครับผมนะฮะลูกชายของบับบ้า507นะครับแม่เป็นลิซซี่นำเข้านะครับผมอายุ5 เดือนนะครับ ความใหญ่ความหนาความลึกมาเต็มโดยเฉพาะเรื่องของสีแล้วก็กระดูกมาเต็มดีเหลือเกินนะฮะเนี่ยครับโอ้โห สุดยอดครับ ใครที่กำลังตามหาพ่อพันธุ์ตัวนี้ผมมองถึงรีดน้ำเชื้อได้เลยครับพี่น้องครับดูนะฮะ นี่ฮะ สุดยอดมากๆนะครับ 200,000 บาทครับผมตัวนี้ นะครับ 200,000 บาทครับผม หรือนะครับหรือว่าถ้าท่านนะฮะอยากจะได้แม่ ตัวเดียวได้ไหมนะฮะไม่อยากได้ลูกชายไปนะครับ ก็ยินดีเหมือนกันครับผมตัวนี้นะฮะ 99/458 นะครับ วันนี้ขายในราคา 600,000 บาทครับผมนะฮะขายในราคา 600,000 บาท นะครับมาเลือกเอาได้เลยครับมี2ตัวราคาเดียวกันนะฮะท้องว่างทั้งคู่ครับนะฮะท้องว่างทั้งคู่มาเลือกได้เลยนู่นฮะอีก1ตัว อยู่ตรงโน้นตัวนั้นเนี่ยใหญ่หนาลึกนะครับตัวนี้ลูกกินนมอยู่นะครับก็เลยจะบางลงมานิดนึงนะครับแต่ว่าความสูงเนี่ยพอๆกันนะครับความสูงไล่ๆกันเลยนะฮะดูนะครับ สุดยอดครับตัวนี้ 600,000 บาทครับผมนะฮะ 600,000 บาทครับ เอาละครับพี่น้องครับก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับวันนี้ ขออนุญาตพาชมราคาของดีของสวยนะครับพี่น้องครับของดีของสวยก็ต้องมาคู่กับราคาที่สมเนื้อสมตัวนะครับ ราคาที่สมเนื้อสมตัวนะฮะเพราะว่านี่คือ Beef Master นำเข้านะครับหลายท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยชั่วโมงนี้ขายไม่ได้หรอกราคานี้นะฮะก็ไม่เป็นไรครับท่านซื้อไม่ได้ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อเป็น วิทยาทานนะครับว่า วันนี้ชั่วโมงนี้นะฮะวัว นอกนำเข้าเนี่ยราคาแบบนี้นะครับแต่ว่าท่านที่กำลังตามหาของสวยของดีเกรด A ผมแนะนำว่าราคานี้ คุ้มแน่นอนนะครับราคานี้คุ้มแน่นอน ราคาที่ซื้อเข้ามาไม่ต้องห่วงครับผมยังไงก็ขาดทุนแน่นอนครับนะฮะยังไงขาดทุนแน่นอนวันนี้ขอตีทุนคืนสัก เศษ1เศษ3/4ของราคาที่ซื้อมาแล้วกันนะครับผมดูนะฮะเนี่ยครับ หรือถ้าท่านอยากจะยกทั้ง3ตัวราคามาคุยกันได้เลยครับผมนะฮะเหมือนเดิมครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัว วันนี้สวยมากพี่น้องครับผมมาเฝ้าอยู่นี่3ชั่วโมงแล้วนะยังไม่กลับบ้านเลยนะฮะหนีไม่ออกจริงๆครับเพราะว่าส่วนตัวแอดแล้วเนี่ยก็เลี้ยงบีฟมาสเตอร์อยู่เหมือนกันแต่ว่าของผมไม่ถึงชุดนี้แน่นอนครับของผมเกรดยังไม่ถึงชุดนี้แน่นอนนะครับเอาละครับ วันนี้คลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ